สวัสดีครับวันนี้เราได้มาลง แปลงกระเทียม ซึ่งเกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์เอ็กตร้า-กรีน นี่มันเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ ภาษาทางที่ชาวบ้านเขาเรียกคือโรคหอมเลื้อยหรือกระเทียมเลื้อย มันจะเกิดจาก เพลี้ยแล้วก็เชื้อไวรัส อันนี้คือเริ่มคืนแล้ว ที่แรกเป็นเยอะกว่านี้
ครับ
อันนี้เริ่มคืนแล้วเพราะใช้ไป
ใช้ไปกี่เที่ยวแล้วครับ
3 เที่ยว ไม่ใช่3 เที่ยวนี้เริ่มคืนแล้วที่แรก ติดดินเลย ทีนี้พอเราคืนอันนี้คือนี่อันนี้นี่คือนี่ดีขึ้นแล้ว
ครับ
อันนี้ดีขึ้นแล้ว
ครับ ใช้ไปกี่เที่ยวแล้วนะครับ
3 เที่ยวแล้วครับ
อันนี้นะครับใช้ไป3เที่ยวแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
นี่อันนี้
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
หายแล้วนี่ อันนี้หายเลย
โรคภัยอย่างอื่นนะครับ
ก็แมลงไม่มี เชื้อราไม่มีกวน
ครับ
โคนเน่าไม่มีเมื่อก่อนกระเทียมจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราและโคนเน่า
พอใช้เอ็กตร้า-กรีนไปแล้ว ก็เริ่ม
ก็ไม่มี ปุ๋ยใส่ทีเดียว ปกติกระเทียมจะใส่ปุ๋ยกันอย่างน้อย 3-4 ครั้งแต่นี้เราใส่ไปทีเดียวยาเร่งหัวยังไม่ได้ฉีด ไปแต่ครั้งเดียวยาเร่งหัว
นี่ก็เลยก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ ก็อีกประมาณเกือบเดือนนึงจะได้ถอนมันก็คาดว่าน่าจะหายเลยแหละ กว่าจะได้ถอนก็น่าจะหายเลย อันนี้ถ่ายโฟโต้แล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
พอได้
อันนี้ครับเดี๋ยวไปดูที่มันดีขึ้น ปลูกไว้ ที่งานครับเนี่ย
อันนี้เนี่ยประมาณน่าจะประมาณงานกว่า2 งานครับ
นี่เนาะ นี่ครับ อันนี้เริ่มหายแล้วนะครับ ใบเริ่มตั้งขึ้น
นี่แถบนี้ก็เป็นแต่แถบนี้หายแล้ว แถบนี้ก็เป็นครับแต่แถบนี้หายแล้ว แถบนี้ก็เป็นแต่แถบนี้หายแล้ว นี่อันนี้หัวมัน
ต้นใหญ่ขึ้นเนาะ
ใหญ่ขึ้นครับแข็งแรงใบตั้ง
ครับ
อันนี้ดูโคน หัวนี่ยังไม่ได้อายุ เพิ่งเริ่มจะแทงช่อดอกแต่ยังไม่ได้ออกเพิ่งเริ่มแทงช่อดอก
นี่ ต้นใหญ่ขึ้น
ครับเพิ่งเริ่มแทงช่อดอกก็อีกประมาณ ครึ่งเดือนถึงจะได้ถอน
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับพอใจไหมครับ ผลิตภัณฑ์นี้
ก็ โอเคครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้สารเคมีตัวอื่น
ครับผม
มันก็ประหยัดไปเยอะอยู่ เพราะว่าแต่โดยความคิดของเกษตรกรคือก็ต้องการความรวดเร็วของผลผลิต
ครับ
แต่ก็ลองใช้ดูเพราะว่า ถ้ามันดี เราก็จะใช้หมดทั้งแปลงปีหน้า เพราะปีนี้ทำแค่นี้ทำแค่ประมาณ2 งาน เอาไว้ทำพันธุ์
ชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่ออาคเนครับจันคนา
ครับ
หรือเรียกกันว่าคือต้น
เบอร์โทรครับ
0987512699
ครับขอบคุณมากครับ